สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ใครคนนั้น น่าจะเหมาะกับคนที่มีคนให้นึกถึงมีคนในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันละ เริ่มกันเลย ขอดูคำใบ้จากไพ่หน่อยนะคะ จะบอกเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเขาหรือคุณหรือความสัมพันธ์นี้ใจอ่อน มีคนที่ใจอ่อนกับความรักครั้งนี้ซ้ำๆก็ได้นะ มีคนที่รักจริงให้โอกาส ในการกลับมาความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการไปไปกลับๆนะคะ ความรักที่อาจจะแบบเปราะบางพังลงง่ายๆนะคะ มีคนที่ตั้งใจที่จะทำให้มันดีในความสัมพันธ์นี้ แต่ท้ายที่สุดก็พังลงนะคะ คุณหรือเขาสับสน อาจจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคุณไปเจอกับคนที่เขายังสับสนในตัวเอง รักพลิกล็อกนะคะ ก็น่าจะเป็นไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพลิกล็อกนะ จากที่มีปัญหาหรือดูเป็นไปไม่ได้นะคะ อาจจะกลับกลายมาเป็นดีก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคำใบ้จากไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้ ความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ใช่ ต้องมาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ ดูความรู้สึกก่อนก็ได้เนาะเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเราคะ พลังงานใบนี้เนาะ ขึ้นไพ่9ถ้วยดูเหงาๆเศร้าๆนะคะ เหมือนคิดถึงคุณไหม ใจแข็งนะคะ ปากแข็ง ใจหินเหลือเกินนะคะ ไม่ยอมที่จะแบบพูดความจริงความรู้สึกที่มีให้กับคุณอะขึ้นไพ่10ไม้ เด็กดาบ โอ้โห เป็นคนที่ดูแบบไม่พูดนะคะ เก็บอารมณ์ความรู้สึกที่มีทั้งหมด สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณอะ เขาไม่พูดเลยนะคะ คนคนนี้อยากเจอ รู้สึกดี คุณคือความสุขของเขา คือตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันไปนะ อยากกลับมาคุยนะคะ เหมือนมีการส่องคุณด้วย ดูด้วยว่าจะยังไงต่อไป เหมือนดูเชิง แต่ไม่ทำอะไร ปากแข็งมากนะคะ ดูเย็นชาเนาะ แต่การไม่มีคุณก็ดูเหงาๆนะคะ ดูขาดหายนะคะ มีอะไรในชีวิตที่มันขาดหายอะนะ คือส่อง อยากเจออยากคุยนะคะ อาจจะดูคุณผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะ เหมือนตัวเขาตอนนี้ พาตัวเองไปทำ ในบางสิ่งบางอย่างให้เขาดูยุ่งให้เขาแบบไม่ว่างเพื่อที่จะแบบไม่ต้องคิดถึงคุณเยอะแต่ เวลาที่อยู่คนเดียวนะคะหรือ ไม่ต้องว่าอยู่คนเดียวอะต่อให้อยู่กับคนอื่นๆเขาก็รู้สึกว่าเขาเหงา เมื่อไม่มีคุณ เขาไม่มีความสุข แต่ไม่แสดงออกนะคะ ก็มองว่าเขาคิดถึงคุณนะ มาดูสิคะว่า เขานะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณ อีก4เหรียญ ยังหวงแหนนะยังไม่อยากเสียคุณไป ยังเหมือนเดิมอะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะ อยากกลับมา ไม่อยากเสียไปหวงแหนยังคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยู่9เหรียญ มองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะคุณยังเป็นที่ปรารถนาเป็นที่ต้องการของเขา ถ้ามีประเด็นกันไปคือเขาอยากกลับมานะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์คุณไม่มีอะไรไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นกันนะนกมองว่า เขาอะ เหมือนอยากปกป้องดูแลคุณนะคะ ไม่อยากอยู่คนเดียวละนะคะไม่อยากเหงาแล้ว คือ เขาคิดถึงการที่ อยากจะให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตขึ้น เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีแล้วก็เขาอยากอยู่ใกล้ใครๆก็อยากเข้าหาคุณประมาณนี้เลยเขาดูเหมือน หวงแหนคุณ และ อยากที่จะแบบ ใส่ใจคุณมากขึ้นดูแลคุณมากขึ้นอยากให้เวลากับคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะคนคนนี้5เหรียญ มีความรู้สึกโหยหานะรัก โหยหาอยากพัฒนาความสัมพันธ์คุณยังเป็นคนสำคัญต่อใจนะคะถ้าคุณมีประเด็นอะไรกันไปดูเหมือนเขาจะโหยหาคุณแล้วก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปด้วยนะ ควีนถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนสำคัญเขาอยากติดต่อคุณมา อยากพูดความรู้สึกที่เขามีทั้งหมดให้คุณได้รับรู้นะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แต่บางครั้งก็ดูเหมือนตัวเขาจะไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกความในใจกับคุณ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือคุณสำคัญที่สุด เขาอยากพัฒนานะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ เดินหน้าต่อไป ถ้าคุณมีประเด็นกันเนี่ย เขาจะติดต่อมานะคะ อยากบอกอะไรอีกคะ สี่ถ้วย เดี๋ยวจะมาง้อ เดี๋ยวจะมาง้อนะ สองดาบในถือกทา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ หยุดคิดถึงคุณได้ ต้องทำอะไรบางอย่าง มองว่าคุณน่ะ เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เป็นคนที่เขารัก เดทนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ย กลับมาแน่นอนนะ ได้กลับมา เคลียร์ใจนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วก็คนคนนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ดูเขาไม่ชัดเจนอะนะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะเลือกแล้วนะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาจะไม่โลเล เขาจะไม่สับสนอะไรอีกละ เขาจะไม่คบซ้อน เขาจะไม่กลัว เขาอาจจะเป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรักก็ได้นะ ทำให้เขาแบบไม่ชัดเจนกับเราสักที ทำให้เขาแบบ คือสับสนในตัวเอง จะเปิดใจดีไหม จะเปิดใจก็กลัวนะคะ แต่ท้ายที่สุดคือเนี่ย พร้อมละ พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ พร้อมที่จะเปิดใจละ จะไม่ลังเล จะไม่ คลุมเครืออีกนะคะ หรือถ้ามีตัวเลือกก็จะไม่เปิดใจให้กับใครเข้ามาในพื้นที่ของเขาละ จะมีแต่คุณแล้วนะคะ เลือกที่จะมีคุณนั่นเองนะคะ หนึ่งไม้ โอกาสไหนๆเข้ามาก็ปิดแล้วนะคะ เพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะเปิดใจรักใครได้อีกนั่นเอง เขารักคุณไปแล้วนะคะ เขารักคุณจนหมดหัวใจแล้วแหละ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจน เขาจะไม่กลัวอีกต่อไป เขาจะไม่กลัวละนะคะ เขาจะไม่อยู่กับความกลัวของเขาอีก เขามั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองแบบจริงๆแล้วนะ ณ ตอนนี้ขึ้นไพ่เดอะซันว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณทั้งหมด มันสามารถที่จะทำให้เขาก้าว เขาเรียกว่าอะไรอะ ก้าวข้ามผ่านความกลัวนะคะ ของตัวเขาเองได้อะ เนี่ย ไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะกลัวที่ความรักมันจะพังในอนาคต เขาอาจจะสับสนว่าเขาต้องการความรักครั้งนี้ไหม เขาจะมีความแบบมั่นใจ ในตรงนี้นะคะ ขึ้นไพ่เดอะซันคือพร้อมละนะคะที่จะ ละทิ้งทุกอย่างที่เป็นความกลัวในใจของเขานะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป คุณคือโอกาสที่ดีที่อยู่ในชีวิตของเขานะคะ ซึ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันไปเนี่ย นกมองว่า เขาจะมางอคุณ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปจากชีวิตของเขาได้นะคะ คุณสำคัญเหลือเกิน คุณสำคัญต่อจิตใจของเขาเหลือเกินนะคะ การไม่มีคุณอ่ะมันเจ็บปวดมากนะคะ เขาไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีคุณได้ การที่เขา เงียบนิ่งกับคุณเนี่ย เขาก็เจ็บปวดนะคะ อีโก้ของเขาอาจจะทำร้ายตัวเขาเองอยู่ก็ได้ก่อนหน้านี้ แต่ทีเนี้ยนะคะ คุณสำคัญมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่สามารถที่จะแบบนิ่งเฉยอะไรกับคุณได้อีกแล้วนะคะ เขาจะวนกลับมานะ ในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน ไพ่ใบนี้นะคะ ตราบนิรันดร์นั่นหมายถึงคุณและเขาจะกลับมาเป็นรักแท้ของกันและกันเนาะ มาดูซิว่า ไพ่อยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ ไพ่บอกว่าบางทีการที่คุณและเขาได้ อยู่กับตัวเองก็เป็นช่วงเวลาที่ ได้คิดนะคะ ได้ทบทวนหัวใจตัวเองนะ คือได้อยู่กับตัวเองนะคะ ได้ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง ทั้งคุณและเขานะ คนคนนี้จะไปตื่นรู้ จะไปเข้าใจตัวเองนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน สี่ไม้ โอ้โห คนคนนี้รักคุณแบบ เขารักคุณแบบไม่ได้ลุ่มหลงอย่างเดียวนะ เขา มีสติ เขา มีการตื่นรู้ที่จะรักคุณ คุณคือคนที่เขาอยากจะให้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะแบบ ได้ชัดเจน ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ ไพ่บอก ถ้าเป็นคนเก่าก็ได้กลับมาให้โอกาสกัน เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะ คุณเกิดมาเพื่อคู่กันแล้ว ในบางครั้งนะคะ ที่คุณเจอกับอุปสรรคหรือปัญหา ที่คุณเจอกันอยู่เนี่ย อาจจะเป็นบททดสอบ ในความรักของคุณก็ได้นะคะ เพราะจริงๆ คุณและเขาอะเป็นรักแท้ของกันและกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ ตราบนิรันดร์นั่นหมายถึงว่า เกิดมาเพื่อรักกัน เพื่อคู่กัน เพียงแต่ต้องเจอปัญหาอุปสรรค แล้วก็ให้คุณและเขาเนี่ยได้เติบโตขึ้น แล้วก็สามารถที่จะแบบดูแลความรักครั้งนี้ได้ดีมากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ คิงถือเหรียญ ความรักที่มั่นคง คนคนนี้เขารักคุณแล้วเขาไม่เปลี่ยนใจอะ รักแล้วรักเลยนะคะ ประมาณนั้น แต่บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกมากนัก แต่เขารักแล้วก็รักแบบปักใจนะคะ รักแบบมั่นคงนั่นเอง แล้วก็คนคนนี้พร้อมที่จะดูแลคุณ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ นกขอมอบให้กับทุกคนนะ สวัสดีค่ะ